ขณะนี้ ท่านกำลัง
Can you take these technological
รับชมช่อง แปด ที ซีซี ไทยเคเบิลชาแนล
systems that evolved
ออก อากาศผ่านดาวเทียม
on a planetary scale
เอ็มเอส เอส ซิกในระบบเค
and stick them in such an incredibly small container,
ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหก สามห้า
disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean,
Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
and have these same principles basically function?
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมบรรยายของหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ ได้รับการถ่ายทอดจัดพิมพ์เป็นหนังสือเพื่อเผยแพร่แก่ผู้สนใจมากมายหลายเล่มอาทิ การปฏิบัติกรรมฐาน แด่เธอผู้รู้สึกตัว ศรัทธา การประจักษ์แจ้งสัจจะ คนจริงรู้ของจริง ความจริง ต่ออายุ หลวงพ่อเทียน ท่านเปิดการอบรมผู้ปฏิบัติธรรมในที่ต่างๆหลายแห่ง ในแต่ละแห่งจะมีผู้สนใจเข้าร่วมปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีผู้บริจาคที่ดินและทุนทรัพย์ถวายท่าน เพื่อให้ท่านได้สร้างสำนักปฏิบัติธรรมอบรมกรรมฐานเป็นจุดกำเนิดของสำนักปฏิบัติธรรมทับมิ่งขวัญ สำนักปฏิบัติธรรมทับมิ่งขวัญ ตั้งอยู่ณซอยบุญเจริญถนนเจริญรัตน์ตำบลกุดป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย หลวงพ่อเทียน ท่านมักจะเน้นอยู่เสมอถึงผู้มาปฏิบัติธรรมว่า ให้ปฏิบัติให้มาก ดังคำกล่าวที่ว่าการมาทับมิ่งขวัญนี้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ต้องเป็นคนจริง ทำจริงพูดจริง เมื่อทำจริงพูดจริงก็ต้องรู้ของจริงจริงๆ ในปัจจุบันสำนักปฏิบัติธรรมทับมิ่งขวัญ ได้ขยายพื้นที่ออกไปเป็นสำนักทับมิ่งขวัญใหม่ ซึ่งตั้งอยู่กลางเกาะริมแม่น้ำเลย มีน้ำล้อมรอบให้ความรู้สึกช่ำเย็นยิ่งนัก ในวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลวงพ่อเทียน ท่านได้เปิดการฝึกอบรมผู้ปฏิบัติธรรมขึ้น ณ บริเวณเกาะพุทธธรรมทับมิ่งขวัญ บรรยากาศยามเช้าอันสุขสงบ สร้างศรัทธาประสาทะแก่บรรดาผู้ที่มาปฏิบัติธรรม อันมีทั้งบรรพชิตและฆราวาส หลวงพ่อเทียนท่านมีความปรารถนาอันแรงกล้าในอันที่จะเผยแพร่ธรรมะคำสั่งสอนของสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มุ่งมั่นให้พุทธศาสนิกชน ดำเนินไปตามรอยพระบาทพระบรมศาสดา บุคลิกภาพและคำสอนของหลวงพ่อเทียนเป็นไปอย่างง่ายๆเทศนาธรรมของท่าน ท่านใช้ภาษาที่ง่ายๆด้วยสำเนียงตามแบบชาวอีสาน แต่ถึงกระนั้นก็ตามคำสอนของท่านก็สามารถพัฒนาจิตใจของผู้ปฏิบัติธรรมทุกระดับให้ได้บรรลุองค์แห่งธรรมะ สิ่งที่น่าศรัทธาเลื่อมใสก็คือ หลวงพ่อเทียน แม้ว่าท่านจะสู่วัยชราภาพมากแล้ว ประกอบกับท่านเคยได้รับการผ่าตัดเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารหลายครั้ง แต่เราจะไม่เคยเห็นสีหน้าหรือท่าทางที่อ่อนล้าร่วงโรยเลย ด้วยเป็นเพราะท่านเจริญพรหมวิหารธรรม อันมีเมตตากรุณา มุทิตา และอุเบกขาได้อย่างยอดเยี่ยม น่าเคารพบูชา สิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมจะได้รับจากการมาปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมทับมิ่งขวัญก็คือ ความสงบสงัดเป็นสปายะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อเทียน ท่านเน้นไปที่การปฏิบัติ คือการให้บำเพ็ญความเพียรให้มาก ปฏิบัติให้มาก การปฏิบัติธรรม โดยการเรียนรู้จากธรรมชาติก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อเทียนกล่าวอยู่เสมอ ท่านกล่าวว่า ธรรมชาติมีคุณต่อตัวเรา เป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา เราควรเคารพและให้ความอบอุ่นแก่ธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ พิสูจน์ได้จากความร่มรื่นของสำนักปฏิบัติธรรมที่ท่านจำพรรษาอยู่ ทั้งวัดสนามใน และสำนักทับมิ่งขวัญ วิธีการปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่หลวงพ่อเทียนท่านบัญญัติขึ้นมา คือการเจริญสติ โดยใช้การเคลื่อนไหว เพื่อให้ผู้ปฏิบัติธรรม ได้กำหนดรู้อยู่ตลอดเวลาในอิริยาบถต่างๆที่เราได้กระทำไป ท่านสอนให้รู้จักตนเอง เรียนรู้จากตนเอง และให้เข้าใจตนเอง ผู้ปฏิบัติจึงจะสามารถเข้าสู่ความเป็นพุทธะ คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
นี่ต่อไปก็พูดถึง เรื่องศีล เราเคยพูดเคยสอนกันมาว่าศีลเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบ สมาธิเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างกลาง ปัญญาเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างละเอียด บัดนี้เรารักษาศีลห้าศีลแปดศีลสิบ ศีลสองร้อยศีลสามร้อยมาหลายสิบปี กิเลสอย่างหยาบก็ยังละไม่ได้ คำว่ากิเลสอย่างหยาบนั้นบางคนก็เข้าใจบางคนก็ยังไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้ว่ากิเลสคืออะไรเนี่ยเราไม่รู้เลย กิเลสอย่างหยาบก็ได้แก่โทสะ โมหะโลภะ กิเลสตัณหาอุปทาน กรรมเรียกว่าวิบากนี่เองจะเป็นกิเลสอย่างหยาบ เมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติธรรม ทำความรู้สึกตัวตื่นตัวรันทำความรู้สึกใจตื่นใจ อันนี้ทำให้เกิดปัญญา กำจัดกิเลสอย่างหยาบได้เพราะ เราเห็นเรารู้เราเข้าใจ เมื่อโทสะโมหะโลภะจางลดน้อยลงไป กิเลสตัณหาอุปทานเหล่านี้จางลดน้อยลงไปจึงจะปรากฏ ศีลขึ้นมา ดังนั้นศีลอันศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยศีลสามร้อยเป็นศีลสังคม เรียกว่าสังคมศีล จำพวกที่ไม่รับศีลก็เข้าร่วมสังคมนั้นไม่ได้ แต่ศีลอันนั้นเรียกว่าศีลสังคมโลกจะอยู่ได้เพราะมีศีลเหล่านั้น ศีลอันที่หลวงพ่อพูดนี่คือเป็นศีลปรมัตถ์เรียกว่าปรมัตถธรรม ดังนั้นเมื่อศีลเหล่านี้จางคายไปแล้วศีลก็ปรากฏขึ้นมาเรียกว่าศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์ขันธ์มีศีล เรียกว่ารูปขันธ์มีศีล ขันธ์อันนี้มีศีลโจทย์ศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์เมื่อเรารู้ศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์แล้ว ศีลก็จางเอิญกิเลสก็จางคลายไปเลย อันนี้เรียกว่าเรารู้เราเห็นเราเข้าใจ จะรับกับพระก็ได้ ไม่รับกับพระก็ได้ พระนั่นเป็นผู้สอนคนแต่ศีลนั้นมันมีอยู่แล้วในคนทุกคนไม่ยกเว้น จะเป็นคนไทยถือศาสนาพุทธก็ตามถือศาสนาอิสลามก็ตาม ถือศาสนาคริสต์ก็ตาม คนจีนถือศาสนาพุทธก็ตามถือศาสนาคริสต์ก็ตามศาสนาอิสลามก็ตามหรือศาสนาฮินดูก็ตาม ศีลอันนี้มีอยู่ในคนทุกคนแต่ เราไม่ทำให้ศีลปรากฏขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าศีลคืออะไร เราเพียงไปรับพระไปรับจากพระว่าปานา ติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แล้วก็อาทินากาเมมุสาสูลาไปเรียกว่าศีลห้า ต่อไปก็เรียกว่าเป็นศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยศีลสามร้อยไปอันนั้นสมมุติศีลเหล่านั้นจึงมีมาก่อนพระพุทธเจ้า มีมาก่อนพุทธศาสนา เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาหลายปี พระพุทธเจ้าก่อนที่จะมีศรัทธาเข้ามาบวชนั้นก็เห็นนักบวชคนหนึ่งเรียกว่าพราหมณ์ มีนักบวชคนหนึ่งมา พระพุทธเจ้าเห็นว่านักบวชเนี่ยสบาย ไปไหนมาไหนไม่มีเครื่องมาก ไม่บริขารมาก แล้วก็ญาติโยมก็มีศรัทธาทำบุญมาก พระองค์ก็เลยบวชตาม พราหมณ์คนนั้นเรียกว่านักบวชคนนั้น อันนี้เรียกว่ามีมาก่อนแต่บวชแล้วเราก็เข้าใจกันได้ดีว่าไปศึกษาอยู่กับอาจารย์จนได้สมาบัติแปด อันนั้นก็ยังไม่ได้เป็นพุทธศาสนาเป็นเพียงศาสนาพราหมณ์นั่นเอง ดังนั้นเราจึงแยกแยะกันให้ถูกต้องให้เข้าใจ ถ้าหากเราไม่แยกแยะไม่ถูกต้องไม่เข้าใจก็แสดงว่าเรายังไม่รู้หลักพระพุทธศาสนาจริงๆ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นพระองค์ก็ ทำกับ อาจารย์สองอาจารย์ได้สมาบัติแปดแล้วก็ถามอาจารย์ อาจารย์ก็หมดความรู้ เมื่อหมดความรู้แล้วก็ให้ พระองค์ประกาศหรือเผยแพร่ธรรมะ ที่เรียนมาจากเรานี่แหละไปเผยแพร่พระองค์ไม่พอพระทัยเลย เห็นว่าทางนี้ยัง แก้ปัญหาการขัดแย้งในจิตใจไม่ได้ พระองค์ก็เลยหนีมา เมื่อหนีมาพวกปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ตามมาก็เป็นหกคนกับพระองค์ พระองค์ก็มาทำทุกกะกิริยานี่ว่าบำเพ็ญ กั้นลมหายใจ กัดฟันไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่พูดไม่คุย ตามปกติคนไม่กินข้าวไม่กินน้ำมันก็จ้อยผอมลงเหลือแต่เอ็นกระดูก หนังเท่านั้นเอง เนี่ยไปไหนมาไหนก็รำคาญพระองค์ก็คิดได้ว่าเอ๊ะ เราทำขนาดนี้แล้วก็ยัง ไม่ ได้พ้นไปจากความทุกข์ใครจะทำเหมือนเราไม่มีเลย ท่านเปรียบว่าพิณสามสาย อันนั้นทุกคนคงจะเคยได้ยินได้ฟังมามากพอสมควร บัดนี้พระองค์ก็เลยเลิก ความเพียรเหล่านั้นวิธีปฏิบัติเหล่านั้น แล้วก็มาสรรผลไม้ พวกปัญจวัคคีย์เห็นก็เอ๊ะพระองค์นี่คลายความเพียรเวียนมามากๆแล้ว คงจะไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเลย เนี่ยคิดไปอย่างนั้นคนเราเรื่องคนมันเป็นอย่างนั้นเรียกว่าเรื่องของคนมันเป็นสิ่งที่สับสนวุ่นวาย พวกปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็หนีจากพระองค์ไป พระองค์ก็เดินไปคนเดียว สรรผลไม้อันนี้เรียกว่าสงัดกายสงัดวาจาใจยังไม่สงัด คือสงบไม่ได้ เดี๋ยวก็คิดถึงพวกปัญจวัคคีย์บ้าง ทีแรกอยู่ด้วยกันห้าคนหกกับเรา เดี๋ยวนี้พวกนั้นหนีไปแล้วเราก็ไปคนเดียว แต่คิดเรื่องนั้นยังไม่พอเดี๋ยวก็คิดถึงลาหุนผู้เป็นโอรสเดี๋ยวเป็นบุตรก็ได้เป็นลูกก็ได้มันเป็นเรื่องสมมุติ เราคิดถึงนางพิมนางพิมพาบ้างเป็นอย่างนั้นคิดถึงทรัพย์สมบัติบ้างคิดถึงร้อยแปดพันประการ มันไม่สงบเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า แต่เราส่วนมากแต่ไม่ใช่ว่าคนอื่นตัวหลวงพ่อเองก็นึกว่าคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นนะ อันนี้แหละวิธีที่ทำบุญให้ทานรักษาศีลมา แต่ไม่ได้พูดถึงการทำบุญแต่พูดเรื่องให้มีศีลก่อน บัดนี้ พระองค์ก็เลย สิ่งอื่นๆทำมาหมดแล้ว เรายังไม่ได้ทำแต่ทางจิตทางใจนี่เอง บัดนี้พระองค์ก็เลยมา สรรข้าวนางสุสดาว่าอย่างนั้น นางสุสดาเอาเข้าไปปวงสรวงเทวดา นึกพระองค์เป็นเทวดาขึ้นมา นางก็ได้เอาเข้าไปปวงสรวงไปบูชา บวงสรวงบูชาเป็นคำเดียวกัน และพระองค์ก็สรรข้าวนางสุสดาแล้วก็ถามนางสุสดาว่าจะถวายตั้งแต่ข้าวหรือจะถวายทั้งหมด นางก็บอกว่าถวายทั้งหมดเลยไม่เอาอะไรกลับคืนเลย พอดีถวายแล้วพระองค์ก็สรรข้าวเรียบร้อยแล้วก็จับเอาขันนั้นลงไปริมแม่น้ำ พอดีไปถึงแม่น้ำก็เลยอธิษฐานใจว่า ถ้าหากข้าพระเจ้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ฆ่ากิเลสตายคลายกิเลสหลุดเอาชนะทุกข์ได้จริง วางธาตุหรือขันใบนี้ลงไปบนผิวน้ำนี้ ให้ธาตุและขันใบนี้ทวนกระแสของน้ำขึ้นไปถึงต้นน้ำ ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากข้าพระเจ้าจะไม่ได้ตรัสรู้ เอาชนะทุกข์ไม่ได้ฆ่ากิเลสไม่ตายคลายกิเลสไม่หลุด วางธาตุและขันธ์ใบนี้ลงไปบนผิวน้ำนี้ให้มันไหลไปตามกระแสของน้ำพระองค์ก็วางธาตุอันนั้นละขันธ์นั้นลงไป ธาตุขันธ์นั้นก็ทวนกระแสขึ้นไปถึงต้นน้ำสาสาขึ้นไปว่านั้น ก็เลยไปจมลงไปทุกหัวกาลนาคนอนอยู่ยังไม่ตื่น กาลนาคก็สำนึกได้ใครตรัสรู้แล้วเรานอนยังไม่ตื่นนะอย่างนั้น ก็นึกได้โอสิธาตุได้ตรัสรู้แล้วเรานอนยังไม่ตื่นนั้นธาตุอันนั้นก็เป็นเรียงเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นมาพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้นตรัสรู้ก็ต้องเอาธาตุอันนั้นไปวางซ้อนกันขึ้นมาซ้อนกันขึ้นมาว่าอย่างนั้น อันนี้เป็นคำพูดคำเตือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟัง การทวนกระแสของน้ำนั้น มันเป็นไปได้ยาก มันเป็นเรื่องสมมุติพูดให้มา วันนี้เราก็เลยไม่รู้จักสมมุติสมมุตินั้นจะมีมากแล้วสมมุติบัญญัติ ปรมัตถบัญญัติ อัฏฐบัญญัติ อริยบัญญัติอย่างนั้น บัดนี้เราลองนึกให้ดีว่าอย่างที่เราอยู่ที่น้ำเลยนี่เอง ถ้าหากข้าพเจ้า จะตายจริงๆล่ะวางธาตุใบนี้แหละ ลงบนผิวนะให้มันทวนกระแสขึ้นไปถึงต้นน้ำพุ่น ถ้าหากจะไม่ตายจริงๆล่ะจะลอกคราบได้เหมือนกับต้นไม้นี่แหละวางแล้วมันไหลไปตามกระแสของน้ำแต่มันเป็นไปไม่ได้เรื่องนี้อันนี้แหละฟังผิด นำมาปฏิบัติก็ผิด เพราะเรื่องจากไม่เข้าใจนั่นเอง เมื่อเราไม่เข้าใจก็แสดงว่าเรายังไม่มีปัญญาวิปัสสนาญาณยังไม่เกิดขึ้นท่านว่าอย่างนั้น แต่บัดนี้ พระองค์ทวนกระแสของความคิด อย่างที่เราพูดให้กันฟังทุกวันเช้าเย็นกลางวันว่าการดูความคิด มันดูได้ยากจำเป็นต้องหาวิธีเคลื่อนไหวทำเป็นจังหวะ เราไม่ได้ทำไปตามความคิด ไม่ได้ทำไปตามอารมณ์เราทำไปด้วยสติปัญญา ทำไปด้วยความรู้สึกตัว นั่นเอง อันนี้แหละทำอย่างนี้มันเกิดญาณปัญญาขึ้นมาวิปัสสนาญาณจึงเกิดขึ้นเพราะความรู้สึกตัวนั่นเอง เมื่อวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นก็สามารถมองเห็นพระพุทธเจ้าทันทีนี่ อย่างที่พูดให้ฟังตอนเช้าเนี่ย เมื่อเกิดปัญญาก็มองเห็นพระพุทธเจ้าทางไปหาพระพุทธเจ้าเดินไปสายนี้ก็รู้ทันที พระพุทธเจ้าเป็นรูปร่างลักษณะอย่างไงก็จะรู้ แต่เราไม่ไปเห็นพระพุทธเจ้าเจ้าสายสิทธัตถกุมารไม่ได้ไปเห็น แต่เราจะเห็นใจเห็นเอง แต่ไม่ใช่จะไปเห็นคนนะใจเรานี่แหละเห็น เรียกว่าญาณเรียกว่าปัญญาตาใจ มันสมมุติพูดกันขึ้นมา หรือเรานึกถึงพ่อแม่เรา บิดามารดาของเราเราก็จะเห็น เดี๋ยวนี้เราเอาแต่เพียงแค่คือเราไม่ปฏิบัติให้มันรู้ของจริง เราก็เลยจับความจริงไม่ได้คันทำอะไรก็คือ สมมุติเอา พ่อแม่เราตายไปแล้วบัดนี้เราไปบ้านนั้นเมืองนี้ไปเห็น คนนั้นคือพ่อเราคือแม่เราเนี่ยเราเข้าใจกันอย่างนี้และไปจับดูที่ เป็นเนื้อหนังแข้งขาหน้าตามือเท้าเป็นพ่อเป็นแม่เราจริงๆหรือ จับดูแล้วมันไม่ใช่พ่อเราไม่ใช่แม่เรา อันเราถือศาสนาพุทธเนี่ยก็เหมือนกัน ทำอย่างนี้คือจะได้บุญเนี่ยมันคือแต่เราไม่รู้จักบุญจริงๆมันเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นการทวนกระแสของความคิดพอดีมันคิดปุ๊บเราจะรู้ทันทีนี่ มันคิดปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีเพราะว่าเรามีความรู้สึกตัวอยู่ที่ตรงนี้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราเจริญสติ เรียกว่าเจริญวิปัสสนา หรือสติปัฏฐานสี่ พูดถึงสติปัฏฐานสี่ก็ครูบาอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่า ให้มีสติดูกายในกายมันว่า แล้วก็ให้มีสติดูเวทนาในเวทนา แล้วก็ให้มีสติ ดูจิตในจิต แล้วให้มีสติดูธรรมในธรรม เพราะปัญญาจะเกิดขึ้นเราก็ทำกันมาแล้วเรื่องเหล่านี้ยังไม่เข้าใจ แต่พูดภาษาฟังง่ายๆและทำง่ายๆอีกซะด้วยแบบนี้ ท่านสอนให้เรามีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ ยืน เดิน นั่งนอน ให้มีสติกำหนดรู้เหล่านี้แหละ ก็คล้ายๆคือพวกเราทำให้มีจังหวะนี้เอง บัดนี้ แต่เท่านั้นก็ยังไม่พอท่านยังสอนให้เรามีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถย่อย คู่เหยียดเคลื่อนไหวโดยวิธีเดียวก็ให้รู้เพื่อ ให้เรารู้สึกตัวให้มีสติ อยู่กับเนื้อกับตัวท่านว่าอย่างนั้น
ในช่วงระหว่างต้นปีถึงกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลวงพ่อเทียน ท่านใช้เวลาทั้งหมดของท่านในการอบรมสั่งสอนธรรมะ และทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ในการปรับปรุงเกาะพุทธธรรมทับมิ่งขวัญจังหวัดเลย เพื่อให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมสำหรับผู้สนใจ ท่านได้เคยปรารภกับศิษย์ที่ใกล้ชิดว่า ท่านตั้งใจจะให้สถานที่นี้เป็นที่ผลิตผู้รู้ออกไปสอนคน และท่านกล่าวว่า ต่อไปภายหน้าเกาะพุทธธรรมนี้จะไม่แพ้ที่ใด ระหว่างเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สุขภาพของท่านเริ่มทรุดโทรมลง เนื่องจากโรคร้ายเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารที่ท่านเป็นอยู่นั้น มีความรุนแรงถึงขั้นตอนสุดท้าย ประกอบกับมีโรคอื่นๆแทรกซ้อน อันได้แก่โรคปอดบวม ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่กรุงเทพ ความทรุดโทรมร่วงโรยแห่งสังขารของท่าน ก่อให้เกิดความกังวลห่วงใยแก่บรรดาศิษยานุศิษย์ ที่เฝ้าพยาบาลและที่ไปเยี่ยมอาการของท่านเหลือที่จะกล่าว หากแต่สภาวะจิตของท่านนั้นอยู่เหนือความทุกข์ของสังขารแล้วโดยแท้ พระภิกษุที่เฝ้าพยาบาลท่านอยู่ ได้กราบเรียนถามท่านว่า หลวงพ่อมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ไม่มีทุกข์ใช่ไหมขอรับ หลวงพ่อเทียนท่านยิ้มแล้วตอบว่า ใช่ ต้นเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลวงพ่อเทียนท่านปรารภว่า ท่านจะกลับไปจังหวัดเลย และท่านยืนยันว่า ท่านจะไม่กลับมากรุงเทพอีก บรรดาญาติโยมและลูกศิษย์ได้ทราบข่าวว่าท่านจะไปจังหวัดเลย ต่างพากันมาขอร้องให้ท่านพำนักรักษาสุขภาพให้ดีขึ้นก่อน หลวงพ่อเทียนท่านกล่าวว่า โรครักษาได้แต่ชีวิตรักษาไม่ได้ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลวงพ่อเทียนท่านเดินทางกลับจังหวัดเลย เมื่อไปถึงที่นั่นท่านบอกว่า จะไม่ฉันยาอีกต่อไป สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลวงพ่อท่านแสดงปัจฉิมโอวาท สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา ท่านได้เจริญมหาสติปัฏฐาน โดยการสร้างจังหวะตามแนวทางของท่าน แม้ว่าการเคลื่อนไหวจะเป็นไปด้วยความยากลำบากยิ่ง ด้วยวิบากของสังขาร แต่ท่านได้เจริญสติจนครบทุกขั้นตอน เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที ท่านวางมือลงข้างกายในท่านอนปกติ ละสังขารไปด้วยความสงบ